สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุม จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับครึ่งปีหลังประจำปีพ.ศ. 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับดวงครึ่งปีหลังนะครับ ตามตำราโบราณผมทำนายไว้ดังนี้นะครับ ดวงการเงินโชคลาภ ดวงการเงินโชคลาภนะครับรายรับของท่านเนี่ยถือว่าเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเข้ามาเยอะกว่าครึ่งปีแรก ทั้งงานหลักนะครับงานหลักงานเสริมโอ้โหเงินเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับบางคนที่มีการทำงานเสริมนะครับ ก่อนช่วงครึ่งปีเนาะมีการทำงานเสริมมาแล้วยังไม่ได้ผลิดอกออกผลนะครับครึ่งปีหลังนี้ถ้าคุณยังลุยเต็มที่นะครับรายได้จากงานเสริมนะครับจะผลิดอกออกผลให้คุณยิ้มให้คุณชื่นอกชื่นใจนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำงานเสริมนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะเจองานเสริมที่คุณทำแล้วคุณจะมีความสุขนะครับคุณทำแล้วคุณจะแฮปปี้คุณทำแล้วคุณจะได้เงินตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ ส่วนคนที่กำลังจะหากู้เงินนะครับเพื่อมาลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ กู้ผ่านได้ไม่ยากนะครับขอแค่คุณเตรียมเอกสารเตรียมคนค้ำประกันเตรียมอะไรต่างๆถ้าสมมติว่า เราคุณสมบัติไม่พออาจจะต้องเตรียมคนค้ำประกันไว้ด้วยนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยนะครับดวงถือว่าโดดเด่นนะครับจะมีคนช่วยเหลือนะครับกู้ผ่านได้ไม่ยากมีโอกาสจะได้ทรัพย์สินชุดใหญ่ด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังเล็งจะซื้อบ้านซื้อที่ดินนะครับสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะได้มาครอบครองเนี่ย ไม่ยากนะครับบางคนอาจจะได้รับมรดกก้อนโตนะครับได้รับบ้านรับสมบัติรับที่ดินนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโอนที่ดินให้นะครับ ในจำนวนที่เยอะนะครับ บางคนนะครับก็จะเขาเรียกว่ามีโชคนะครับมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ โอ้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยโชคลาภเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะติดเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไว้บ้างนะครับสักนิดสักหน่อยนะครับลอตเตอรี่สักใบ2ใบนะครับเผื่อจะถูกรางวัลที่1 12 ล้านนะครับ6 ล้าน 12 ล้านนะครับแล้วแต่ดวง แต่ละท่านเนาะนะครับ แต่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หนับหนุนให้ท่านเล่นลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ในจำนวนเยอะๆนะครับ แค่ติดไว้นะครับ เพื่อลุ้นตามดวงเนาะนะครับ ดวงมีโอกาสนะครับ แต่เราก็อย่าไปงมงาย อย่าไปแบบโอ้ลุยจัดเต็มจัดหนักนะครับ ไม่งั้นจะหมดตัวเอาได้นะครับ เพราะว่าดวงนี้นะครับ ใช่ว่าจะถูกกันทุกคนนะครับ ใช่ว่าจะถูกรางวัลที่1กันทุกคนนะครับ ราศีกุมมีล้านคนถูกทุกคนเลยไม่ใช่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่ท่านสะสมมาทั้งชาติที่แล้วชาตินี้ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูเอาพอหอมปากหอมคอนะครับ ส่วนรายจ่ายนะครับ ก็มีเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยรายจ่าย เดิมเนี่ยรายจ่ายเดิมก็คงที่แหละ แต่จะมีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ แม้รายรับคุณจะเข้ามาเยอะ ก็อย่าประมาทในเรื่องการเงินเชียวนะครับ วางแผนการใช้จ่ายวางแผนการใช้เงินดีๆนะครับ รู้จัก เก็บหอมรอมริบบ้างนะครับ เงินที่ได้มานะครับ ก็รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักประหยัด รู้จักเอาไปลงทุน รู้จักเอาไปฝากที่มันแบบว่าทำให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้นเนาะนะครับ ยิ่งการลงทุนเนี่ยยิ่งสำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับ หรือบางทีเนี่ยการลงทุนมันหลากหลายรูปแบบเนาะ บางคนอาจจะไปลงทุนหุ้นนะครับ บิตคอยน์นะครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นการลงทุนด้วยการซื้อประกันนะครับ ซื้อประกันเนี่ยอาจจะได้ทั้งด้านกำไรนะครับ อาจจะประหยัดทั้งด้านภาษีนะครับ อาจจะเป็นการส่งต่อมรดกให้กับคนข้างหลังได้ คนที่เราเป็นห่วงอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็หลากหลายมุมมองนะครับทุกอย่างนะครับก็เป็นเครื่องมือในการวางแผนการเงิน วางแผนการใช้จ่ายได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ จากที่มีโอกาสได้คุยกับผมนะครับ ผมก็รู้สึกว่าหลายๆคนก็มองข้ามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ บางทีก็มองว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ แต่แน่นอนผมยกอย่างประกันแล้วกันนะครับ ในครั้งนี้นะครับ บางทีเนี่ยประกันที่เป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับ บางทีเราคิดว่าไม่จำเป็นหรอกนะครับใช้เงินที่เราเงินเก็บเรานี่แหละนะครับ ในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ หรือบางทีนะครับ ก็จะบอกใช้สวัสดิการที่เรามีใช่ครับ ถ้าสวัสดิการเรามีมันพอก็โอเคนะครับ แต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นกับเรานะครับ ถ้าไม่พอนะครับ เราจำเป็นถึงณตอนนั้นนะครับ เราจำเป็นต้องควักเงินเก็บออกมาจ่ายค่ารักษาจริงๆ ผมบอกเลยคุณจะโคตรเสียดายมันเลยนะครับ ผมเจอคนที่ปรึกษาผมแล้วเกิดเหตุแบบนี้แล้วนะครับ เขารู้สึกเสียดาย รู้สึกกังวลมากๆ ที่จะควักเงินเก็บออกมาใช้นะครับ ถามว่ากล้าไหม กล้าแหละนะครับ แต่ควักออกมาทางน้ำตานะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเรามีคนจ่ายเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้นะครับ อันนี้ก็จะดีกว่า ลองดูไว้ได้นะครับ ก็เป็นตัวเชื่อมเหมือนกันในการที่ทำให้เราไม่สะดุดในการ เขาเรียกว่าในการควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วกันนะครับ ส่วนคนโสดนะครับ คนโสดนะครับ ดวงความรักของคนโสดนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ เข้ามาให้คุณชื่นอกชื่นใจนะครับช่วงหัวใจสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณมัวยุ่งนะครับกับงานนะครับให้เวลากับครอบครัวนะครับเลยยังไม่ค่อยเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ใช่นะครับมันยังไม่ลงเอยนะครับมันยังไม่ ลงล็อกนะครับมันอาจจะเป็นการรักเขาข้างเดียวนะครับเขารักเรานะครับเราไม่รักเขานะครับเรารักเขาเขาก็ไม่รักเรานะครับวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คบกันเป็นเพื่อนก่อนนะครับอย่าพึ่งทำให้แบบว่าเทหมดใจนะครับคบกันเป็นเพื่อนถ้ามันใช่เดี๋ยวค่อยๆขยับความสัมพันธ์ไปจะดีต่อท่านมากกว่า ส่วนท่านที่มีครอบครัวนะครับหรือว่าคบหาดูใจแต่งงานกันอยู่นะครับ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับคุณสองคนนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะครับอาจจะดูห่างเหินกว่าครึ่งปีแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนในเรื่องของใช้คำว่าวางแผนเรื่องของความรักแล้วกันนะครับดีๆนิดนึงนะครับ balance งานกับความรักให้ดีๆนะครับเลิกงานแล้วนะครับก็ลองแบ่งเวลาให้ครอบครัวบ้างนะครับพากันไปพักผ่อนนะครับพากันไปท่องเที่ยวพาไปกันไปทำกิจกรรมที่มีความสุขบ้างนะครับความรักจะได้ไม่มีปัญหานะครับโอกาสที่จะทะเลาะกันเนี่ยมันมีพอสมควรนะครับโดยเฉพาะท่านที่ทำตัวเหินห่างกันจนแบบจนชินชานะครับจนชินชาว่าเฮ้ยมันเหินห่างจนเป็นกิจวัตรนะครับอันนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการห่างกันไปไกลกว่าเดิมหรือเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะกันได้ นะครับอันนี้อันตรายนะครับแต่ถ้าคุณพยายามทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะครับพยายามกระชับความสัมพันธ์พากันไปเที่ยวทำกิจกรรมดีๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีหลานนะครับทำให้ชีวิตแฮปปี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับหรือบางท่านเนี่ยไม่มีลูกไม่มีหลานนะครับก็จะมีสัตว์2เท้า4เท้านะครับนำเข้ามาบ้านนะครับนำเข้ามาเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับก็ทำให้ท่านมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับครอบครัวก็ยิ้มได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้อาจจะเจ็บป่วยบ่อยนะครับเจ็บป่วยง่ายร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอผมแล้วนะครับมันเริ่มต้นได้นะครับทุกคนนะครับออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยผมขออาทิตย์ละ3วันนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูดวงเรื่องของดวงการงานนะครับดวงการงานนะครับท่านที่ทำงานประจำไม่ว่าจะรับราชการหรือพนักงานบริษัทเอกชนนะครับช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับท่านจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับท่านจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับรับงานใหม่ๆนะครับงานจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะสิ่งดีๆ ต่อจากนี้นะครับผม แต่แน่นอนนะครับ การที่เราได้รับโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ผมบอกเลยว่ามันเป็นการที่ท้าทายมากๆนะครับ อาจจะทำให้คุณเนี่ยเหน็ดเหนื่อยนะครับ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ กับรูปแบบงานนะครับ ที่คุณได้ทำใหม่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยทำอะเนาะนะครับ มันอาจจะทำให้เราสะดุดบ้างในช่วงแรกนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ ท่านจะผ่านมันไปได้นะครับ ถ้าท่านผ่านมันไปได้นะครับ ท่านจะมีโอกาสขยับขยายนะครับ ขยับขยายตำแหน่งนะครับ โอกาสในการสำเร็จในหน้าที่การงานสูงมากๆ ผมบอกได้เลยนะครับ ยิ่งที่เป็นคน ที่แบบเขาเรียกว่าน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดนะครับ หัวหน้านะครับ หรือว่ารุ่นพี่เนี่ยมีการแนะนำ มีการให้คำแนะนำเนี่ย ท่านก็ปรับตัวสอดคล้องกับงานใหม่ๆที่ท่านได้รับเนี่ย ผมบอกเลยว่าท่านเจริญก้าวหน้าแน่นอนนะครับ โอกาสสำเร็จสูงเด่นชัดมากๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงท่านสู้ไปจนถึงช่วงปลายปีนะครับ โอกาสงานของท่านเนี่ยโดดเด่นสุดๆนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ครึ่งปีหลังนะครับท่านมีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจนะครับ มีโอกาสได้ลงทุนเพิ่มนะครับ ออเดอร์นะครับ จะเข้ามารัวๆนะครับ จะเข้ามาชุกนะครับ ครึ่งปีหลังอาจจะเหนื่อยแน่นอนนะครับ แต่เหนื่อยแบบนี้ผมเชื่อทุกท่านอยากเหนื่อย ถูกไหมครับผม สิ่งที่ผมจะเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือ อยากให้ท่านวางแผนที่ดีนิดนึงนะครับ วางแผนในเรื่องของอะไรล่ะนะครับผมยกตัวอย่างท่านที่เข้ามาฟังผมเยอะๆเนาะนะ น่าจะเป็นทำธุรกิจประมาณขนาดเล็กนะครับ ซื้อมาขายไปประมาณนี้นะครับ วางแผนในเรื่องของการจัดส่งสินค้า นะครับ การจัดส่งสินค้าเพราะท่านขายดีเนี่ยนะครับ ถ้าท่านไม่วางแผนแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ร้านท่านเนี่ยเสียชื่อเสียงนะครับ เช่นส่งช้านะครับ ส่งไม่ได้ตามกำหนดนะครับ หรือว่าแพ็คสินค้าไม่ดีนะครับ ก็อาจจะโดนคอมเพลนได้นะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ซื้อซ้ำนะครับ ซื้อดีในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อันนี้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆนะครับ ลองเตรียมแผนในเรื่องของการทำโปรโมชั่นไว้บ้างนะครับ เตรียมไว้นะครับ อย่าเพิ่งทำ เตรียมไว้ก่อนนะครับ เอาไว้กระตุ้นในบางช่วงบางตอนนะครับ ดวงการทำธุรกิจนะครับ หรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับ ถือว่าโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าท่านที่ทำงานท่านที่ทำธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ซื้อมาขายไปชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่ไม่ได้รับเป็นเงินเดือนประจำเนี่ยนะครับ ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ ถ้าท่านตั้งใจทำแล้วทำออกมาให้เต็มที่นะครับ ส่วนท่านที่ตกงานนะครับ แล้วบอกว่าพออยากจะหางานประจำทำแล้วนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ โอกาสได้งานก็สูงมากๆเช่นเดียวกันนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับใครครับ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับพยายามหน่อยนะครับ พยายามในการหางานนะครับ ค้นฟ้าหางานนะครับ ที่ท่านอยากจะทำนะครับ อย่าวู่วามนะครับ อย่าพูดอะไรที่ไม่ควรพูดนะครับ ทำอะไรให้ทำด้วยความมั่นใจนะครับ แล้วท่านเนี่ยจะได้งานที่ดี จะได้งานที่ใช่แน่นอนเชื่อผมนะครับ ส่วนบางท่านบอกว่าเฮ้ย ไหนๆก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเสียทีในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า โอกาสทองเลยนะครับถือว่าเป็นปีทองในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับโดยเฉพาะท่านที่มีการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับวางแผนมาอย่างดีตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยผมว่าท่านพร้อมแล้วแหละนะครับที่จะเริ่มต้นในการลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเชื่อนะครับว่าถ้าท่านวางแผนมาดีท่านเตรียมตัวให้ดีแล้วเนี่ยโอกาสสำเร็จในการทำธุรกิจเนี่ยไม่ยากนะครับผมไฮไลท์ไว้นิดนึงนะครับอย่าเชื่อคนง่ายนะครับอย่าลงทุนอย่าทำธุรกิจเพราะอีกคนบอกว่าธุรกิจนี้ดีเพราะมีคนบอกคุณว่าทำแบบนี้สิดีอันนี้ อย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับ คุณได้รับยินได้ยินได้ฟังมาคุณเอามาไตร่ตรองเอามาพิจารณาด้วยความรู้ของเราว่ามันดีจริงๆหรือเปล่าแล้วศึกษาหาความรู้นะครับหาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนนะครับจุดแข็งจุดอ่อนเนาะนะครับแล้วก็โอกาสอุปสรรคของธุรกิจที่ท่านจะทำให้ดีก่อนแล้วลุยได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านนะครับเคารพนับถือนะครับอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านนะครับที่ฟังผมมาจนถึงนาทีนี้ประสบความสำเร็จครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันด้วยนะครับที่สำคัญขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับและที่สำคัญท่านที่เป็นคนดีนะครับผมขอเชิญชวนนะครับสนับสนุนนะครับให้ท่านเป็นคนดีนะครับถ้าท่านยังรู้สึกว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยท่านยังไม่ได้เป็นคนดีนะครับยังไม่ได้คิดดีทำดีพูดดีนะครับเชิญชวนครับมาเป็นคนดีด้วยกันเลยครับสังคมไทยจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับคิดดีทำดีพูดดีนะครับมันสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผมเชื่อว่าณขณะนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านรวยท่านมีความสุขอยู่แล้วท่านจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกท่านจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับหากท่านรู้สึกกังวลรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกมีอุปสรรคจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนท่านจะรู้สึกแบบไหนผมเชื่อท่านจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับท่านจะผ่านทุกปัญหาอุปสรรคไปได้แน่นอน ขอบพระคุณนะครับทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ